สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Stock in Trend ค่ะ เทรนด์ทันสมัยเพื่อนักลงทุนนะคะ รายการที่ล้วงลึกเกี่ยวกับการลงทุนจับกระแสหุ้นและธุรกิจในทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 3 โมงนะคะ กับดิฉันพิมรพัฒน์สิริไพวันเช่นเคยนะคะ พร้อมกับ 3 ช่วงรายการที่น่าสนใจนะคะ พร้อมกับคุณภาพแล้วก็สาระเบาๆ สไตล์วันหยุดนะคะ ช่วงแรกค่ะ Stock Delivery นะคะ วันนี้เราจะบุกถึงถิ่นบริษัทหลักทรัพย์ KT ซีมิโก้ ไปพบกับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรม ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะ โดยวันนี้คุณเจริญจะแนะนำเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้พร้อมกับหุ้นเด็ด ๆ ที่น่าสนใจนะคะ ส่วนจะเป็นหุ้นตัวอะไรนั้นคงจะต้องไปติดตามกันในช่วงหน้านะคะ ส่วนช่วงที่ 2 ค่ะ Management Variety ค่ะ วันนี้คุณยุ้ยยุวดีเลิศแสงเพชรนะคะ จะยังคงอยู่กับผู้บริหารจาก Tourism ไทยเอเจนซี่นะคะ หม่อมหลวงจันจุธาจันทัศน์นะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นการพูดคุยกันสไตล์เบาๆนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมยามว่างของผู้บริหารท่านนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เห็นบอกว่าจะมีการเปิดอกพูดคุยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายนะคะ ไปพบกับกลเม็ดเคล็ดลับเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ กับหมอเมธสอนหุ้นโดยคุณวชิรเมธนะคะ วันนี้ก็จะมีเครื่องมือตัวช่วยที่จะทำให้ไม่ผิดหวังสำหรับการลงทุนนะคะ นั่นก็คือทั้งหมดกับ Stock in Trend นะคะในสัปดาห์นี้ส่วนช่วงนี้ไปพบกับ Stock Delivery กันก่อนค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพาท่านผู้ชมมาที่บริษัทหลักทรัพย์ KT ซีมิโก้ นะคะ บุกมาถึงสำนักงานของทาง KT ซีมิโก้ ที่อาคาร Liberty ถนนสีลมกันเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้ ในส่วนของ Stock Delivery นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรม ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ KT ซีมิโก้ สวัสดีค่ะคุณเจริญ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ในส่วนของตลาดหุ้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยตลาดหุ้นสัปดาห์ที่
ครับ
2 ของปีมังกรทองนะคะ
ครับ
ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยในส่วนของทาง KT ซีมิโก้ นะคะมีปัจจัยอะไรที่มองว่าจะขับเคลื่อนการลงทุนในตลาดหุ้น
ครับก็ผมคิดว่าจริงๆเนี่ยยังไม่พ้นเรื่องเดิมนะครับ
ค่ะ
ประเด็นหลักๆตอนนี้เองคงเน้นไปที่เรื่องของยุโรปเป็นหลักนะครับซึ่งเราเห็นแล้วว่ามันก็ยังมีหนี้ก้อนโตอยู่หลายก้อน
ค่ะ
ที่กำลังจะมีเข้ามาในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาการขายพันธบัตรของเยอรมันก็ไม่ค่อย success เท่าไหร่นะครับนี่คือประเด็นที่ต้องติดตามดูแล้วก็ว่าในช่วงนี้จะมีเรื่องนี้กลับเข้ามาคือกลุ่มตลาดหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าจริงๆถ้าเรามองกันก่อนว่าปัจจัยของเราเองจริงผมเชื่อว่าตอนนี้เองค่อนข้างจะนิ่งแล้วนะครับอาจจะมีเรื่องกระทบอยู่ในหุ้นรายกลุ่มบ้างเช่นเรื่องของการโอนหนี้ไปให้แบงก์ชาติต่างๆนะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องของกลุ่มแบงก์ไปนะครับแต่ก็เรามองในวิวภาพรวมเห็นว่าจริงๆแล้วของเราเองผมคิดว่ามันก็รอปัจจัยที่จะมากระตุ้นตลาดมากกว่านะครับนะอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดยุโรป
ค่ะ
กลับมาใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นที่เรียกว่าเป็นการเสียโอกาสของบ้านเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้ามองกันตาม trend pattern นั้นเนี่ยหุ้นบ้านเรามันน่าจะมีโอกาสการขึ้นไปข้างบนได้บ้างนะครับนะเพราะว่าในส่วนของอเมริกาเองซึ่งเราเชื่อว่าตอนนี้เองในแง่ของเขาเนี่ยมันคงมุ่งไปที่เรื่องของการเมืองนะครับก็คงต้องไปดูกันครับว่าในช่วงที่เขาหาเสียงนะครับว่าแต่ละพรรคที่ออกมาเนี่ยนโยบายของเขาเนี่ยมันจะมีกระทบกับใครบ้างนะครับเพราะแต่ละพรรคก็คงแข่งเชิงนโยบายกันนะครับนะซึ่งอันนี้เองจะเป็นการบ่งบอกในแง่ของการค้าการขายนะครับนั้นอเมริกาคิดว่าในช่วงนี้เองอาจจะเงียบไปหน่อยเพราะว่าเขาต้องรอแคมเปญมาก่อนนะครับนะ
อืม ค่ะ
งั้นเราจึงมองเรื่องยุโรปเป็นหลักมากกว่าในช่วงเวลานี้นะครับ
อืมค่ะแล้วในส่วนของปัจจัยในประเทศ
ปัจจัยที่เองผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะอาจจะมีเรื่อง earning นะฮะนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคงก็มีการคาดการณ์ไว้บ้างอยู่แล้วเช่นเรื่องกลุ่มแบงก์เนี่ยคิดว่า
ค่ะ
earning คงจะไม่เด่นอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะเจอน้ำท่วมนะครับก็มีหลายบริษัทเหมือนกันเช่นชิ้นส่วนหรือว่ายานยนต์ก็เหมือนกันนะครับนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดออกมาแล้วมันมีเซอร์ไพรส์
อืมค่ะ
นะครับนะแน่นอนครับมันก็จะมองมุมต่างนะครับนะแต่ผมเชื่อว่ามันยังเร็วไปเพราะว่าสัปดาห์หน้าเองมันยังไม่ถึงช่วง15วันเลยนะครับเพราะมันมีเกณฑ์ของเขาอยู่แล้วคิดว่าภาพจุดนี้เองผมคิดว่าเราคงมองที่ปัจจัยภายนอกเป็นหลัก
อืม ค่ะ
ส่วนของเราภายในจริงๆถ้ามองจริงก็คงมองกันที่ยุโรปไม่ฮะมองกันที่ต่างชาติมากกว่านะครับว่า foreign กลับมาแล้วเนี่ยเขาเล่นโทนไหนนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าก็ยังเป็นโทนของฝั่งซื้อมันก็โอเคนะฮะก็เป็นอาจจะเป็นกองติดปีกก็ได้เหมือนกันนะครับนะแต่ถ้าเกิดเขามาเล่นโทนขายเมื่อไหร่ก็มังกรเหงาอาจจะตามมาก็ได้นะครับ
อืมค่ะ <laughs> ค่ะค่ะแล้วทีนี้มองในส่วนของกรอบดัชนีในส่วนของสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะเคลื่อนไหวน่าจะอยู่ในประมาณเท่าไหร่อะคะ
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับเราเห็นแล้วว่าตลาดเองเนี่ย ช่วงที่แต่ผ่านมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะเห็นว่าพยายามมาถึงแถว 1,050 นะครับก็มาหลายครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ถอยลงไปเสมอเหมือนกันนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
งั้นจุดนี้เราจึงมองตรงนี้เป็นเกณฑ์หลักไว้ก่อนนะครับถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยแน่นอนมันก็คงเป็นแกว่งเอากรอบใหญ่ๆคือสัก 1,000 1,050 ย่อมาหน่อยสัก
อืม
1,020 ขึ้นไปนะอยู่ช่วงนี้ผมคิดคงเทรดกันอย่างนี้มากกว่านะครับนะเว้นแต่ว่าตลาดจะผ่าน
ค่ะ ค่ะ
1,050 ปุ๊บเนี่ยความรู้สึกนักลงทุนผมเชื่อว่าน่าจะมองเป็นตลาดที่เป็นบวกมากขึ้น
อืม
นะก็อาจจะได้เรา follow กันต่อสัก step หนึ่งนะครับแต่ที่ไม่ผ่านเนี่ยเราสังเกตเห็นแล้วว่า
ค่ะ
comment ที่เราออกมาเริ่มจะมองขายกันเสียเป็นส่วนใหญ่เหมือนกัน
อืม
เพราะความเสี่ยงมันเริ่มมีเอ๊ะขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นสักทีอะไรเงี้ยก็เล่นสักรอบซะเลยก็
ค่ะ ค่ะ
take profit ตรงนั้นซะก่อนนะครับ
อ๋อค่ะอันนี้คือในส่วนของกรอบดัชนีทีนี้เรามาดูที่ตัวหุ้นดีกว่า
ครับ ครับ
ในสัปดาห์หน้าถ้ามองจากปัจจัยที่ KT ซีมิโก้แนะนำมานะคะไม่ว่าจะเรื่องของยุโรปเรื่องของอเมริกาแล้วก็เรื่องของปัจจัยในประเทศเรื่องของ
ครับ
e a r n i n g อะไรก็แล้วแต่เนี่ยในส่วนของหุ้นที่น่าที่จะลงทุนสำหรับนักลงทุน
ครับ
ในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยมีตัวไหนบ้างคะ
ครับ แล้วก็คงเอามาสัก3ตัวนะครับก็จะมีเช่นตัวของบ้านปู
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับเรามองราคาถ่านหินยังคงสูงอยู่นะครับนะแล้วก็เรื่องของการค้าการขายมันก็เขาโอเคอยู่นะครับในเรื่องของถ่านหินบ้านปูแล้วก็ที่สำคัญคือ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะถูกมองในแง่ลบเหมือนกันเรื่องของการไปเทคเหมือนเป็นการเพิ่มภาระอะไรกับเขานะครับนะซึ่งก็ดูเห็นว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมันราคาเนี่ย พอมันลงมาแตะแถว500กว่าเนี่ยมันพยายามขึ้นมันขึ้นไม่ค่อยได้ นะครับ
อืม
นั้นจริงเรามองอย่างว่าเอ๊ะอย่างนี้แล้วเหมือนกับหุ้นมันซึมซับข่าวต่างๆไปเยอะแล้วหรือยัง
ค่ะ
นะครับนั่นจริงถ้าเรามองจุดนี้ด้วยราคาที่ยังคงสูง ซึ่งเราจะมองปีนี้มาสัก117เหรียญได้นะครับนะนั้นหมายความว่าราคาหุ้นมีโอกาสฟื้นตัวได้อยู่ดังนั้นคือว่าช่วงเวลานี้เองซึ่งเป็นธุรกิจที่เป็น upstream ด้วยนะครับด้านปูนคิดว่ามันน่าจะน่าสนใจในแง่ของการเทรด นะครับนะก็คิดว่าหุ้นที่มันลงมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ขึ้นเนี่ยมันก็มี gap ให้เล่นนะครับนะส่วนถัดมาคือเป็นตัวของ True นะครับนะคือเรามอง True อย่างนี้ครับว่า True เนี่ยเป็นหุ้นตัวเล็กในกลุ่มของสื่อสารนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันคงไม่เด่นเท่ากับพวก Advance นะครับนะเพราะ True มีภาระเรื่องหนี้อยู่ แต่เรามองในแง่ของ potential ของ growth
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรที่มันแบกภาระอยู่เนี่ยพอวันหนึ่งที่มันดีขึ้นเฉพาะเรื่องของ 3G นะครับนะผมเชื่อว่า True เองอาจจะมีโอกาสของการราคาที่จับได้มากขึ้น แต่เราไซส์น่าจะต่ำเพราะดู3 บาทต้นๆนั่นเองโอกาสขึ้นมีครับถัดมาคือตัวของสิริหุ้นเล็กตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาบาทกว่าๆเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยรายย่อยนี่อาจจะชอบติดที่ว่า volume อาจจะดูน้อยไปหน่อย แต่ผมเชื่อว่าเวลาหุ้นมันเล่นด้วยเชิงของปัจจัยพื้นฐานและด้วยเรื่องของ e a r n i n g ต่างๆ ซึ่งสิริเองมีความยืดหยุ่นในแง่ของธุรกิจบ้างที่มีความหลากหลาย มีทั้งพื้นที่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับมีทั้งคอนโดทั้งทาวน์เฮาส์มีหมดแล้วคิดว่ามันมีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ
มีราคาเป้าหมายไหมคะ3ตัวที่แนะนำมา
ในตัวของสิริเนี่ยราคามองไว้ที่บาท
ค่ะ
72นะครับส่วนทูนี่เรามองไว้ที่3บาท14นะครับแล้วก็ตัวของบ้านปูนี่เราให้ไว้ที่มัน722
ค่ะ
บาท
นั่นก็คือภาพรวมนะคะการลงทุนสำหรับตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่2ของปีมังกรทองเรียกได้ว่าครบถ้วนทีเดียวทั้งกรอบของดัชนีแล้วก็เรื่องของหุ้นเด่นที่คุณเจริญให้ไว้ถึง3ตัวเลยทีเดียวนะคะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับ
ครับผมสวัสดีครับ
คำแนะนำดีๆค่ะ